งวดต่อไปนี่ต้องมีสองแท้ครับพี่น้อง ครับ มาดูเห็ดดอกนี้นะครับ ว่าแม่นเลข 2 บ่ครับผม โอ้ 20 คือเลยนะ เลข 2 ชัดมากนะครับผม สองดอกแรกของวันนี้นะครับ มื้อนี้บ่าวขุนมาผู้เดียวนะครับผม ซึ่งกะฝนกะเริ่มตก โอ้ หัวขาดครับพี่น้อง หนึ่งดอก สองดอกนะครับผม อากาศกะบ่ดีปานใดนะครับผม เมื่อวานนี้คนมาหลายหลาย แม่บ้านเพิ่นว่านะครับ กะคิดว่าสิบ่เหลือให้บ่าวขุนนะครับผม อ่ะ ได้สองดอกนะครับ อากาศกะสิมืดแน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าฝนตกนะครับผม ตอนนี้ก็ 2 โมงกว่าๆ นะครับเนี่ย โอ้ สุดยอด กะสิมืดแน่เด้อ เพราะว่ามันบ่มีแดดนะครับผม เดี๋ยวบ่าวขุนสิเพิ่มแสงจักหน่อย เพิ่มแสงกะบ่ได้นะครับผม เพราะว่าเพิ่นนั่นมืดอยู่นะครับ โอ้ พี่น้องแน่นปึกนะครับ สุดยอด โอ้ ไม่มีใครมาเจอนะครับ เมื่อวานนี่ ดีอยู่เพิ่นบ่ทันแก่นะครับผม ก็ถือว่ายังเป็นหนุ่มๆ อยู่นะครับ อ่ะ ดอกนี้ก็ต้องขูดขากันแล้วครับ กะโดนทากกินไปนิดนึงนะครับผม ขาเพิ่น แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับ โอ้ สูงๆ ก็บ่ค่อยมีคนมาเดิน เพราะว่าเขาจะหาแต่ข้างล่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอ้ เหลี่ยมมากๆ เลยพี่น้อง เจออีกสองดอกแล้วพี่น้อง ตอนนี้บ่าวขุนใส่แฟลชนะครับผม เพราะว่ามันมืดนะครับผม เดี๋ยวสิบ่เห็นกันว่ามีลักษณะแบบใดนะครับ นี่ครับ สวยๆ นะครับผม <coughs> แต่ก็โดนทากกินไปด้านนี้นะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับผม อีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งอยู่ด้านนี้ โอ้ สองดอกครับพี่น้อง หนึ่งดอก โอ้โห กิ่ง ดอกที่สองนี่นะครับ ตรงนี้ได้สามดอกนะครับ เดี๋ยวบ่าวขุนขูดขาแล้วก็สิไปต่อนะครับ เจออีกสองดอกแล้วครับผม อยู่บ่ไกลกันจากสามดอกเมื่อกี้นะครับ โอ้ สวย สวยมากเลยครับ โอ้โห โอ้โห บ่มีหยังมาแตะต้องเลยนะครับผม โอ้ แตะนิดนึง แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับ เดี๋ยวมาเอาอีกดอกหนึ่งนะครับ สงสัยคนขึ้นมาบ่ถึงนะครับผม โอ้ เป็นดอกนึงพี่น้อง สองดอก สามดอกครับผม กลุ่มนี้สามดอกนะครับ โอ้ มันขาดมันสี่ดอก ดอกน้อยครับผม ดอกน้อยก็ปล่อยไว้นะครับ โอ้ หัวขาดจ้อย ลักษณะเพิ่นออกมันก็สินอนออกประมาณนี้นะครับผม เพราะว่าอากาศมันชื้นนะครับ แล้วก็เป็นที่ราบเอียงนะครับผม สามดอกก็ถือว่าโอเคนะครับ เจอสี่ดอกครับพี่น้อง เป็นไปได้จั่งใดบ่มีคนมาเห็นนะครับ เพราะว่าตรงนี้เพิ่นสิออกประจำนะครับผม สี่ห้าดอกพี่น้อง โอ้ แสดงว่าแม่บ้านเพิ่นบ่มาเบิ่งมั้งครับ ต้องเฝ้าเอา เพราะว่ามีคนอยู่ข้างล่างนะครับผม เดี๋ยวบ่าวขุนไปขูดขาทีหลังนะครับ สิ่งยอด ต้องทำเวลานะครับ งวดต่อไปนี่ต้องมีสองแท้ครับพี่น้อง ครับ มาดูเห็ดดอกนี้นะครับ ว่าแม่นเลข 2 บ่ครับผม โอ้ 20 ขึ้นเลยนะ เลข 2 ชัดมากนะครับผม 20 เด้อพี่น้อง งวดต่อไปนะครับ อย่าลืม อย่าลืมนะครับ ต้องเอามีดงัดประมาณนี้นะครับ คนก็ถือว่ามาหลายนะผม บ่าวขุนก็เห็นหลาย แต่ก็เห็ดผู้ใดก็เห็ดผู้ใดล่ะครับ แล้วแต่โชคนะครับผม ผู้ใดตาดีก็ได้นะครับ ผู้ใดตาบ่ดีก็บ่ได้ ธรรมดานะครับ สองดอกนะผม ขูดขาแล้วย่างต่อเลยครับ โอ้ สวยงามนะครับ